สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่ที่บ้านอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมนะครับมาตามตัวเลขอาจารย์จ๊ะและวันนี้จะให้อาจารย์จ๊ะทำพิธีขอตัวเลขปู่ให้นะครับว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผู้ชมดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับทีมงานนะครับเราก็มาหลาย ช่องด้วยกันครับอ่ะ
สวัสดีครับ
มาหลายช่องนะครับมา ตามเลขอาจารย์จ๊ะครับ ครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือเจ้าแม่ตะเคียนบ้านอาจารย์นะครับ เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
เอาแป้งทา
ต้องแป้งทาถึงจะเห็นนะครับลื่น
เจ้าแม่อะไร
เจ้าแม่ตะเคียนแม่เมือนศรี นะครับเจ้าแม่เมือนศรีนะครับ ก็ดูตัวเลขนะครับที่ นะตัวเลขที่ ขอนะครับทีมงานเราขอจุดธูปอยู่ตรงนี้นะครับตัวเลข เลขอะไรคือไม่ชัดนะ
581
581
เหมือนที่อาจารย์ให้
อุ้ย581ทำไมเลขตรงกันเลยนะ อาจารย์เข้าส่งก็ได้ฮะ418
อาจารย์ไม่มีแป้งหรอ โอ้หนูมีแป้ง
แป้งทาเลย นะครับ
เอาแป้งทากัน
อาจารย์บอกเอาแป้งอะไรก็ได้
แต่ความที่ผมทาวันนั้นผมเห็น
เห็นอะไรจัน
ข้าวทั้งบนข้างล่างเลยแต่ผมยังไม่เคยได้ทาไงสักทีนะแต่แกให้ทา
โอ้เข้าทั้งบนทั้งล่าง นะครับเอ็นฟิลจะมาทาแป้งดูเลข
แต่ว่าถ้าอากาศมันจะลงชั่วรวม แล้วถ้าลงอีกเปิดอาจจะทาเนี่ยอย่างล่าสุดที่เขาบอกกันว่าเลข
โอ้ยมีชุดด้วยตัวนี่ แสดงว่ามีคนมีโชคมีลาภเยอะเนี่ย
ท่านหมายอาจารย์
เอ็นฟิลจะขอเลขใช่ไหมเนี่ย
เลขอะไร
เดี๋ยว ขอดูชุดโอ้ยนี่คนถูกเลขนะครับก็ซื้อชุดมาให้ นะครับอ่ะ แสดงว่ามีคนมีโชคมีลาภ ซื้อชุดสวยๆแม่เมือนสีนะครับเจ้าแม่ตะเคียนแม่เมือนสีบ้านอาจารย์จ๊ะเขมรสุรินทร์นะครับ ก็มีชุดเยอะนะครับเนี่ย
อีก2 ปี ก็คือถ้ารวยก็จะรวยกับเลข แล้วก็คือเราก็บอกว่างวดเนี่ยคือเป็นงวดเดิมงวดแรก คือเกิดเป็นที่บอกว่าถ้าได้ถือเงินล้านก็ได้ถือเงินล้านสิ้นเดือนเนี่ย แต่เขาก็บอกว่าเราให้มีตังค์ซื้อแค่ลอตเตอรี่ก็คือได้เงินล้านถ้าดวงเปิดแรงก็ปลูกแกมักจะเอาให้เลขให้
โอ้ ครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์
เราด้วย
สวัสดีครับผมโอ้วันนี้ได้เสื้อสวยมากเลย
ครับผมสวัสดีครับ ใส่เสื้อแล้วครับ
โอ้เสื้อหลวงปู่สวงด้วยนี่ หลวงปู่สวง เป็นหลวงปู่สวงพญานาค
ครับ
สะพายธงย่ามอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงนะครับ โลโก้ของขุมทรัพย์พญานาคโอ้ สวยนะอาจารย์นะครับเป็นบุญนะครับอาจารย์ใส่เสื้อ YouTube ก็นี่ก็ได้ ส่วนพุทธธรรมนะครับตามหาเขตท่าน สนับสนุนอยู่นะโอ้สาธุสาธุอ่ะ พอดีเลยนะ
วันนี้
โอ้โหนะครับ
รับมือ
เอาเสื้อมาให้อาจารย์
โอ้เดี๋ยว
เอาเสื้อมาให้อาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์จะเขมรสุรินทร์ทีมงานเราเดี๋ยวให้อาจารย์ขอเลขให้นะครับ หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ เข้าทรงนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อของขุมทรัพย์พญานาคนะอาจารย์ต้นขอ
นั่นน่ะเลข8แน่เลย78เป็นหวยลาวหรือเปล่าไม่มีเจอหวยลาว
เรื่องนั้นที่ทา แล้วทาช่วงนั้น
ค่ะท่านผู้ชม
ให้ทาช่วงคอ
เห็น 78นะคะแล้วก็86นะคะ
ทากับ ทาช่วงหัวเนี่ย ทาที่นี่เหรอ
นะ ครับที่นี่จะได้ เลข518นะครับ 518 581นะครับ581
จะเอาหัว
581
จะเป็นคนทาแป้งนะคะ เจ้าแม่ตะเคียนนะคะ
ตรงนี้เลขชัดเลยชัดแจ๋วเลย
ชัดไหมอาจารย์
ขึ้นแล้ว
เลขอะไรคะอาจารย์
นี่ดูในแป้ง ถ้าดูในแป้ง มันจะเป็นเลข35
35
35
นะครับ นี่ตรงนี้เลข3ตรงนี้เลข5ในแป้งไง
อืม
เพราะว่าถ้าแกให้แกไม่ได้ให้มาดูกับไม้ครับมันจะขึ้นกับแป้งเลย
อ๋อจะขึ้น
อ๋อ
เนี่ย
กับแป้งเลย
จะขึ้นกับแป้ง
นี่ดูถ้ามาดูทางนี้จะเห็นเลยครับนี่ไงเลขสังเกตไหม
อืม
มันก็เห็นเดี๋ยวเนี่ย มันจะเป็นเลขตรงนี้อันนี้บังมือไงเดี๋ยวหลบนี่
โอ้
โอ
เห็นเลข 5อยู่ต้รงนั้น
เห็นยังครับ นี่เลข5อยู่ตรงนี้เลข3อยู่นี่ เดี๋ยวมันจะมีอีกตัวนึง
เอาไว้ลุ้นลอยบ่อลาววันนี้นะคะ
สองตัวทางโน้นให้35เดี๋ยวผมดูทางนี้ก่อน
ทางนี้ให้ 35
ทางนี้ให้ มี081ทางนี้จะเป็น 081ครับผม
081
081อีกแล้ว
โอ้081เลขตัวเดียวกัน081
ทางนี้นะ
อาจารย์ลองชี้รอบนะ ตรงไหนเอ่ย
นี่ครับตรงนี้ครับ เนี่ยตรงในมือเลยเนี่ยที่ชี้
อ๋อ
081ใช่ไหมอาจารย์
ครับ
081
อ๋อ 081นะคะท่านผู้ชม
081
อาจารย์ว่า081 อ๋อ
นี่ตรงนี้เหมือนรูปหน้าคนมากเลยอ่ะ
ไหน
นี่ตรงนี้น่ะ เป็นรูปหน้าคนเหมือนผู้ชายน่ะ
ครับ
081อ๋อ
สามตัวแล้วก็สองตัวได้เลยเนาะ เจ้าแม่หมื่นสี
ครับ
แสดงว่ามีคนถูกเยอะไหมคะอาจารย์เห็นชุดไทย
ครับไอชุดนี้ก็คือ คนละคนครับคนต่อคนครับที่ถูก แต่ว่าที่ซื้อชุดควายนี่เขาถูกก็อยู่ไอ
อ๋อ
ถ้าไอชุดมุมนี้ก็จะเป็นอยู่ที่ประเทศนอกแต่ในเขาถูกแต่ในเขาได้หลายแสนครับประมาณเกือบล้านหนึ่ง
อ๋อ อื ม
โอ
อืม
แต่เขาก็เลยซื้อ้ชุดที่เขาบนไว้กับแม่คนสีครับ
ค่ะ
แต่วันที่ถูกมาก็มาทาแป้งให้เขานะครับทาแล้วให้เขาดูนี่ก็เห็นเด็กแต่ไม่ได้ซื้อหรอกครับแต่เขาเป็นคนซื้อ
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ได้ตัวไหนคะอาจารย์งวด
ไม่ไอที่มันผ่านก็มันก็ผ่านมาหลายงวดแล้ว
อ๋อผ่านมาหลายงวดแล้ว
อ๋อหลายงวดแล้วเนาะ
แต่ที่ว่าส่วนมากไม่ได้มากับที่ว่าซื้อหัวหรอกแต่ว่าจะเป็นพวกไอ้แบบเลขนี่นะครับ ฮานอยอะไรเงี้ยนะครับแต่เขาขอไงพอขอก็ให้เขาไง
อ๋อจ้ะ จ้ะ
ทาแล้วก็ให้เขา พอเขาถูกเขาก็เลยซื้อมาถวายนี่นะเขาหมุนเอาเอง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
โอ้เนาะ <coughs> ตัวเลขถาแป้งเมื่อกี้นี่ชัดมากเลย
ทาแป้งมี081กับ35
081กับ35
ครับผม
ส่วนมากจะออกเลขอะไรอาจารย์เลขรัฐบาลเราหรือว่าเลขส่วนใหญ่แล้ว
ไม่แอนนี่ก็ทานี่ไงก็
เป็นเลข
น่าจะเข้าวันนี้แหละครับตามที่ดูไป
เข้าวันนี้
พอเข้าก็เข้าวันนี้ไง
โอ้เข้าวันนี้ทันแล้ววัน
วันนี้มันมีหวยลาวเนี่ย
อ๋อ
มันมีหวยลาวมีหวยฮานอย
ให้เรา 2 ทุ่ม
เลขอย่างก็วันนี้ก็ฮานอยมันเด่นเลข0เนี่ย
ฮานอย110
เด่นเลข 0 ส่วนเลขปกติผมให้รูดหนึ่งนะครับ
018เนาะอาจารย์สวย
จ้ะ
พิเศษกับ V นี่0ทั้งคู่
ครับ
แต่ปกติกับ1ครับ เมื่อกี้ถ้าตัดจาก0 081 180เนี่ย ก็จะเข้าอยู่ครับ
อืม อาจารย์เสื้อใส่สวยเนาะ
วันนี้ ครับ
สวยมากเลย
ไอเสื้อนี้นานๆที่ได้ใส่เสื้อแบบนี้นะอาจารย์โอ้ สุดยอดเลยสวยนะครับ
อืม อืมเป็นพรีเซนเตอร์
เดินมาดูเมื่อกี้คนลุกตรงกับเลขอาจารย์
ครับ ก็ บ้านอาจารย์จ๊ะนะครับคุณผู้ชมนะครับนานที่ได้มานะครับติดโควิดเนาะวันนี้ก็ได้มานะครับเดี๋ยว ได้ตัวเลขแล้วนะครับ
ไปไหน นี่สวย เวลาน่าเรื่อง
ค่ะมี
ครับคุณผู้ชมนะครับตัวเลขเจ้าแม่ตะเคียนบ้านอาจารย์จ๊ะแม่หมื่นศรีนะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์จ๊ะ
ขึ้นมาจอหน่อย
ตัวเลขเราก็ได้แล้วนะครับโอเคนะครับคุณผู้ชมนะครับเลขก็ไม่35กับ35กับอะไรนะอาจารย์ลืมเลย
081
081เนาะ35กับ081คุณผู้ชมจดไว้ด้วยนะครับเอสไม่ได้เอาปากกามา35กับ081เจ้าแม่ตะเคียนนะครับ35กับ081นะครับ
ที่เป็นแบบตัวหนังสือสวยมาก
มันก็ไปได้จนถึง หวยแน่นอนนะครับ เพราะอย่างวันที่ทาวันนั้น มันเข้าทั้งเลขฮานอยทาวันนั้นวันเดียวมันเข้าฮานอยด้วยแล้วก็ไปเข้ารัฐบาล3ตัวบนกับ2ตัวล่าง
โอ้
มันเข้าเลยวันนั้น
เข้าเลยบน
เข้าทั้ง3ตัวบนกับ2ตัวล่างวันที่ทา
โอ้
กลับจะแม่น
แต่ไม่ได้ว่าทาวันหวยออกนะก็ทาอย่างนี้ครับพอทาปุ๊บ
โอ้
ไปเข้าฮานอยก่อนฮานอยออกพอฮานอยออกถูกฮานอยปุ๊บ แล้วก็เลขตัวนี้แหละไปออกรัฐบาลต่อ
ครับ
อ๋อ
ครับอาจารย์มั่นใจไหมครับงวดนี้ <laughs> รัฐบาลมีโอกาสออกไหมครับเนี่ย
รัฐบาลก็มีโอกาสออกได้อยู่ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขพ่อปูนที่มัน 41418อันนี้มันเรียงผิดไงถ้าดูจากทางนี้มันเป็นเลข8ทางนี้เลข0ข้างล่างมันเลข1
นี่เลข8ใช่ไหมอาจารย์นี่
ครับนั่นแหละเลข8นะเลข8ชัดเจน
โอ้ชัดมาก
ส่วนตัวข้างล่างนี่มันเป็นเลข1มันเป็น1 เลข8แต่ตรงมุมตรงนี้ก็เป็นเลข 0นั่นแหละ
อืม จ้ะ 081
ครับ
กับ 35
08
ครับถ้าทางนี้อยู่35เนี่ย 35ทางนี้จะอยู่ตัวใหญ่ครับ
ค่ะจะอยู่ฝั่งโน้นเนาะ จ้ะ
เนี่ยถ้าดูจากแป้งกลับหัวตรงนี้เห็นชัดเจนเลย35ตัวใหญ่เลย
อืม ค่ะ
แคปหน้าจอเลยดูเอานะครับอาจจะเห็นเลขไม่เหมือนกันเนาะ แล้วแต่คนนะครับ
แล้วแต่สายตาของแต่ละคน
เดี๋ยวขอดูอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะ อาจารย์จะไม่ชัดดีเทอาจารย์นี่
ครับ เจให้แล้วเลย
แกให้แล้วเนี่ยเริ่มชัดมากเลย
มันขึ้นชัดเจนนะ
อาจารย์ดูอะ อาจารย์เห็นตัวไหนเมื่อกี้นะฮะที่
นี่ตรง ยังเห็นในแป้งเนี่ย
วันนี้แป้งอ๋อ085
เนี่ยเห็นไหมตรงมุมเนี่ย
ตรงมุมเนาะ
นี่นี่นี่ มุมนี่ครับเนี่ย
ครับ
ในกล้องนั่นน่ะ
นี่ในกล้องเนี่ยโอ้นี่ 085
นี่ครับนี่แหละมันก็เลยเห็นเลยเลข8มันจะเป็นเลขเห็นเลข0เลข8เลข1ถ้า 35มันจะอยู่ทางนี้ครับมันกลับ
0 ตัว35ต้องดูทางนู้นเนาะ
ครับต้องดูทางนี้ครับ
ได้0 018หรือ810นะสลับไปสลับมานี่แหละ
ครับ
ครับเป็น35โอเคนะครับประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับ ก็ลำลากันไปนะครับวันนี้ก็ มีการได้อยู่กับอาจารย์ จ๊ะนะครับนานๆทีได้มานะครับ ก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอย่างมากนะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆนะครับร่ำรวย งวดที่จะถึงนี้นะครับทุกคนทุกท่านนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนในขณะที่ทำพิธีเมื่อสักครู่นี้ก็ฝนตกด้วย
มีลูกศิษย์ลูกหาถ้ารู้แล้วมาก็เอามา
แม่ชอบไหมนะครับเลขมันเนี่ย
ไปบาท
อ่ะชอบไหมแม่เนี่ย
ไปบาทหนึ่ง
ชอบเลขไหนบ้างเนี่ย
ชอบ
เนี่ยดูเลขที่แม่
อ๋อเลข
เลขสามตัวนี้
ชอบ
ชอบไหม
แต่ชอบสี่
อ๋อชอบ41มาเลยเนาะนี่เนาะ
ตามมา
ชอบไหนสุดคือชอบตัวไหน841บอก
จ้ะ
841บอก
จ้ะ
โอ้สาธุสาธุ
จ้ะ